สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับเวลาเดิม1ทุ่มนะครับผมกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับผมวันนี้จะมาพบกันในซีรีส์ที่ว่าเนื้อคู่ของคุณนะครับลักษณะเนื้อคู่ที่แต่ละราศีจะได้เจอนะครับในช่วงปลายปี 2564 นี้ว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นยังไงนะครับและดวงความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 2,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับกิจกรรมในการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมก็ยังมีทุกวันเสาร์เวลา1ทุ่มนะครับใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมลิงก์ในการช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมจะลงไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมทุกวันเสาร์เวลา1ทุ่มสามารถเข้าไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำนายดวงให้กับผู้ที่เข้าไปชมทุกท่านนะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับผมที่จะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมสามารถเขียนชื่ออายุและคำถามลงเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับและบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำนายให้กับแฟนรายการที่กดติดตามทุกๆท่านเลยนะครับผมคนละ1คำถามนะครับผมมามีสิทธิ์กันคนละ1คำถามที่ใครที่สนใจก็เขียนเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะนำเอาไปรวบรวมไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card นะครับผมแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมกับดวงเนื้อคู่สำหรับชาวราศีเมษได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีเมษเป็นยังไงนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขออย่างที่ผมเรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆก่อนนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงให้แบบส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมกับชาวราศีเมษนะครับผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะครับกับลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีเมษนะครับผมขอลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขอลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีเมษด้วยนะครับ ว่าในช่วงปลายปี 2564 นี้คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ที่มีลักษณะแบบไหนหรือว่าในบางคนอาจจะได้เจออยู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับผม ขอลักษณะเนื้อคู่นะครับผม ลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีเมษนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์พร้อมในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับผมทั้งในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินนะครับผมในเรื่องของความมั่นคงทางหน้าที่การงานแล้วก็ค่อนข้างจะมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ย อยู่ในฐานะที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับผมแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ทำอะไรเขาไม่ถอยแล้วผมเป็นคนที่พยายามทุ่มเททำอะไรทำสุดความสามารถนะครับผมเวลาที่เขาอยากได้อะไรแล้วเนี่ยเขาจะตื้อสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับผมเขาเป็นคนที่ไม่เคยจะทิ้งใครนะครับผมว่าเป็นคนที่ยืนอยู่เคียงข้างคนอยู่เสมอนะครับผมไม่ว่าคนคนนั้นจะตกทุกข์ได้ยากเพียงไรเขาพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างนะโดยเฉพาะกับเรื่องของคนรักนะในวันที่คุณไม่เหลือใครเลยสักคนแต่เขาพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะครับผมมาเรียกได้ว่าถ้าเขาได้รักใครเนี่ยคนคนนี้เนี่ยออกแนวเป็นคู่ทุกข์คู่ยากสำหรับคนคนนั้นเลยนะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวมากๆนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความอบอุ่นนะครับผมเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแนวอบอุ่นนะครับผมแนวดูแลครอบครัวนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบ่งเวลาได้ดีนะครับผมทั้งในเรื่องของครอบครัวหรือการงานหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นสายที่ดูแลค่อนข้างจะดีมากนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานด้วยนะครับผมว่าเรื่องของการงานก็ดีนะครับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดในหลายๆด้านเลยนะครับผมถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะครบเครื่องคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับเนื้อคู่ที่คุณจะได้เจอสำหรับชาวราศีเมษในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาด้วยแล้วผมถึงแม้เขาจะเป็นคนที่มีอายุมากนะในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากแต่เขาก็จะดูเป็นเด็กนะครับผมก็จะมีความกระตือรือร้นเขาจะเป็นคนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆอย่างได้เสมอนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความกระตือรือร้นแล้วก็ดูเป็นเด็กกว่าวัยแล้วค่อนข้างจะมีความสดใสไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมคุณจะเจอเนื้อคู่ที่ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์พร้อมในหลายๆด้านเลยนะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลคุณในยามยากได้อย่างดีด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาค่อนข้างจะดูเป็นเด็กนะค่อนข้างจะดูเป็นเด็กค่อนข้างจะมีความเด็กกว่าอายุจริงนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุมากแล้วก็ตามแต่ว่าดูภายนอกเขาจะดูเหมือนเด็กนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าลักษณะเขาเป็นยังไงอีกนะครับผมสำหรับเนื้อคู่ของชาวราศีเมษที่คุณจะได้เจอหรือในบางคนอาจจะกำลังเจออยู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม โอ้ โอ้เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนใจเย็นมากๆนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ขาดความอบอุ่นนะครับผมบ้านเขาเนี่ยพ่อแม่เขาอาจจะเคยหย่าร้างกันนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่เคยมีปัญหาหย่าร้างกับ คนรักเก่ามานะครับผมคือเขามีภาพของการที่ค่อนข้างจะสูญเสียกับเรื่องของความรักเรื่องของอะไรมาเขาถึงให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็นลักษณะที่เหมือนเป็นปมฝังใจของเขานะครับผมไม่ว่าเขาจะเคย แตกแยกกับคู่รักเก่าของเขาหรือว่าเคยบ้านแตกหรือว่าเคยพ่อแม่แยกทางอะไรก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเนื้อคู่สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยจะเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักความอบอุ่นเรื่องของครอบครัวเป็นอันมากนะครับผมเพราะเขามีปม ในเรื่องของทางใจที่ว่าเคยบ้านแตกมาหรือว่าเคยหย่าร้างกับคู่รักมาหรือว่าเคยที่แบบพ่อแม่แยกทางมาก็ตามนะครับผมแล้วเขาเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ใช้เหตุผลมากๆนะครับผมที่สำคัญเขาเป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ปรับสมดุลตัวเองเก่งนะครับผมเวลาที่คุณร้อนมาเนี่ยเขาพร้อมที่จะทำให้คุณเย็นลงได้นะครับผมถือว่าคุณจะได้เนื้อคู่ที่ค่อนข้างจะมีความอบอุ่นนะแต่ในบางคนเนี่ยอาจจะได้เจออยู่แล้วก็เป็นไปได้นะแต่ถ้าคุณยังไม่ได้เจอเนี่ยคุณจะเจอนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่ออกแนวเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความอบอุ่นแล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวกับความรักมากๆนะครับผมสำหรับเนื้อคู่ของชาวราศีเมษนะครับผมว่าถือว่าได้คนที่ค่อนข้างจะดูดีแล้วก็ดูอบอุ่นมากๆนะครับผมว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงแนวอบอุ่นนะครับผมแนวอบอุ่นแนวสไตล์ใจเย็นนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมดู ความรู้สึกของเขาให้นะครับผมว่าแล้วเขาจะรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษนะครับผมแล้วความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงกันนะครับผมขอคนที่จะมาเป็นคู่ของชาวราศีเมษในช่วงปลายปี 2564 นี้นะครับผมว่าเขาจะรู้สึกกับคนชาวราศีเมษยังไงนะครับผม ขอคนที่จะมาเป็นคู่นะครับผม ของชาวราศีเมษนะครับผม โหโดยรวมๆแล้วนะครับผมโดยรวมๆแล้วเขาจะรู้สึกกับคุณว่าคุณเป็นข่าวดีในชีวิตของเขานะครับผมว่าเป็นเรื่องราวดีๆหรือว่าเป็นอะไรดีๆที่มาเข้ามาในชีวิตของเขานะครับผมมันเป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆในการที่ได้เจอคุณหรือว่าได้มีคุณอยู่ข้างกายนะครับผมแล้วเขาจะรู้สึกถึงความรักความอบอุ่นนะครับผม เพราะเขาเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นนะเขาก็เลยมีความรู้สึกค่อนข้างที่จะรู้สึกอบอุ่นกับคุณมากๆนะครับผมแต่ว่าในบางครั้งก็จะมีเรื่องลังเลหรือมีเรื่องให้คุณปวดหัวบ้างเหมือนกันนะครับผมเพราะดูท่าทางแล้วเนี่ยเพราะมีไพ่ของสองดาบขึ้นมานะครับผมเพราะว่าตัวเขาเองเขาเป็นคนที่บางครั้งเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดมากเกินไปนะครับผมเขาเป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลเวลาที่คิดทำอะไรก็ตามนะผมแต่การที่ใช้เหตุใช้ผลมากนั่นแหละครับผมทำให้บางทีเนี่ยเขามีภาวะของการสับสนเกินไปเกิดขึ้นมาภายในตัวเองนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของความหึงหวงนะครับผมในเรื่องของความหึงหวงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความเด่นมากในเรื่องนี้นะครับผมเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า เขาจะเป็นคนคิดมากแล้วผมบางครั้งเนี่ยคิดกลับไปกลับมาแล้วบางทีเนี่ยเขาคิดไปเกินเหตุนะครับผมทำให้บางทีเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ของความหึงหวงแล้วออกแนวหึงคุณมากเกินไปแล้วผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่คุณอาจจะได้เจอสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมคุณจะได้เจอกับผู้ชายหรือผู้หญิงที่อาจจะมีอารมณ์หึงหวงค่อนข้างรุนแรงแล้วเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกกับคุณมากๆนะครับผมพอดูแล้วท่าทางเขาเนี่ยเขาจะรักคุณมากๆแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกับ ไม่ค่อยจะยอมให้คุณไปไหนเลยนะครับผมแล้วเรื่องตรงนี้แหละครับผมที่ทำให้มันเป็นสร้างปัญหาหรือว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับเขาแล้วผมทำให้เขารู้สึกแบบว่าเหมือนกับว่าคิดกลับไปกลับมาแต่เรื่องของคุณนะครับผมว่าถ้าแนวของคนคู่ของชาวราศีเมษแล้วเนี่ยท่าทางเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากๆรักคุณมากๆแล้วค่อนข้างที่จะขาดความอบอุ่นอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เขาทำอะไรนะผมเขาก็จะคิดถึงในเรื่องของความรักแล้วเขาก็จะออกแนวหึงหวงแล้วก็ระแวงมากเกินไปหน่อยนะครับผมอาจจะเป็นข้อเสียของเขานะแต่โดยรวมๆแล้วเขาจะเป็นคนที่รักคุณมากๆแล้วก็เอาใจใส่คุณมากๆถ้าคุณยังไม่ได้เจอเดี๋ยวคุณจะได้เจอในเร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม โอ้เขาค่อนข้างข้อเสียของเขามีนะครับผมไม่ใช่ไม่มีนะเขาค่อนข้างจะมองคุณเป็นสิ่งสวยงามในชีวิตของเขานะครับผมแต่เขาอ่ะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายหรือตั้งความคาดหวังมากเกินไปนะผมว่าตรงนี้แล้วเขาเป็นสายมโนขั้นรุนแรงด้วยนะผมว่าเป็นสายมโนขั้นรุนแรงเพราะเขาอาจจะเคยจมอยู่กับอดีตหรือเคยผิดหวังมาครับผมว่าอย่างที่เปิดไพ่มาในเรื่องของบุคลิกของเขานะครับผมเขาอาจจะเป็นคนที่เคยสูญเสีย หรือเคยผิดหวังกับความรักหรืออาจจะเคยบ้านแตกหรืออาจจะเคยอะไรมาก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นคนเขานะครับผมจะเป็นลักษณะที่เขาเหมือนกับจะจมอยู่กับอดีตแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะลืมอดีตด้วยนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะจำฝังใจไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของเขาก็จะมีในบางครั้งเนี่ยเขาชอบโหยหาอดีต หรือว่าชอบที่จะเอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนรักเก่าหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เป็นข้อที่จุดด่างพร้อยของเขาเลยนะผมโดยรวมๆแล้วถือว่าเขาเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่ดีพร้อมทุกอย่างนะผมแต่ในเรื่องของการที่เขาค่อนข้างจะจมอยู่กับอดีตแล้วบางครั้งเนี่ยเขาเหมือนกับว่าโหยหาเหมือนกับว่าชอบเอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนรักเก่าหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแล้วก็มีลักษณะของการที่ขี้หึงขี้ระแวงค่อนข้างรุนแรงนี่แหละครับผมเพราะว่าไพ่ของเขาเนี่ยขึ้นมาทั้งตัว7ถ้วยแล้วขึ้นมาทั้งตัว4เหรียญเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะห่วงคุณมากๆแล้วก็รักคุณมากๆแต่โดยรวมๆเขาจะทำให้คุณมีความสุขนะครับผมเขารู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นทั้งข่าวดีในชีวิตของเขาและเป็นทั้ง The World สำหรับเขาเลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เขาเกิดความลังเลอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะตัวเขาเองล้วนๆเลยนะเป็นเพราะเขาเนี่ยเป็นสายที่แบบว่าชอบคิดมากชอบระแวงชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่นแล้วก็บางทีความคิดมากเกินไปของเขาเนี่ยแหละครับผมที่มันก็จะทำร้ายความรู้สึกของทั้งคุณและเขานะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เจอผู้ชายหรือผู้หญิงสายขี้หึงนะ สายขี้หึงแต่ความหึงยังไงก็อย่าลืมนะครับเพราะว่ามันตั้งบนพื้นฐานของความรักเขาจะเป็นคนที่รักคุณมากๆจะเป็นคนดูแลเอาใจใส่ให้ความอบอุ่นให้เต็มคุณเต็มที่นะผมแต่บางครั้งในความที่คิดมากเกินไปของเขาแล้วในความที่ขี้หึงขี้ระแวงของเขาเนี่ยแหละครับที่อาจจะทำร้ายความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วคุณจะได้เจอกับหนุ่มหรือว่าสาวสายโรแมนติกแล้วก็รักคุณมากๆแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับคุณมากๆนะครับผมมาดูในฝั่งคุณบ้างนะครับผมแล้วคุณจะรู้สึกยังไงกับเขานะครับกับคนคนนี้นะครับผม ขอความรู้สึกของชาวราศีเมษนะครับผมที่จะมีให้กับเนื้อคู่ที่จะได้เจอในช่วงปลายปี 2564 นี้ด้วยนะครับผม ขอความรู้สึกนะครับ ของชาวราศีเมษนะครับผมโอ้โห ความรู้สึกของชาวราศีเมษนะครับผมตัวคุณเองคุณก็รู้สึกเหมือนว่าค่อนข้างจะปลงค่อนข้างจะปล่อยวางมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าคุณจะคิดเหมือนกับว่าไอ้ตัวเขาเองเขามีอะไรที่แบบว่าความขี้หึงความอะไรต่างๆนี่แหละครับผมว่าทำให้คุณค่อนข้างที่จะปลงค่อนข้างที่จะปล่อยวางกับเขามากพอสมควรนะแล้วคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับบางทีคุณก็ท้อนะไม่ใช่ว่าคุณไม่ท้อเพราะคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยอะไรก็นักหนากับคุณนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรเขาก็จะทำให้มันมีเรื่องนะผมเพราะความที่ขี้หึงขี้หวงมากเกินไปของเขานี่แหละครับผมแล้วบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาคอยจะจ้องหาเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจิกค่อนข้างจะทับถือ แต่ว่าเปิดไปเป็นนิสัยของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับคนคนนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่พร้อมที่จะขุดพร้อมที่จะตามพร้อมที่จะอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับผมแต่ว่าถามว่าในความรู้สึกความดีของเขามันค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่าไอ้เรื่องตรงนี้เลยครับที่มันจะสร้างความปั่นป่วนให้กับคุณไม่ใช่น้อยนะครับผมแล้วคนก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณปงนะคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณรู้แหละว่ามันเป็นนิสัยของเขานะครับผมแต่ว่าใจของคุณเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยบางทีมันต้องปล่อยๆวางๆบ้างก็ได้นะผม <laughs> บางทีมันต้องปล่อยๆวางๆบ้างก็ได้นะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าค่อนข้างจะเจ็บปวดค่อนข้างจะปวดหัวกับเขาไม่น้อยนะครับผมเหมือนกับเขาจะคอยหาเรื่องหึงหวงหาเรื่องทะเลาะให้กับคุณอยู่ตลอดเวลาบางทีเนี่ยคุณก็จะเกิดความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายเหนื่อยใจกับพฤติกรรมของเขาไม่ใช่น้อยนะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการที่มันยังตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักเขาก็ยังดูแลคุณเป็นอย่างดีนั่นแหละครับผมแต่บางทีมันอาจจะดีมากเกินไปหน่อยแล้วทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะปั่นป่วนค่อนข้างจะเหนื่อยใจไม่ใช่น้อยนะครับผมเดี๋ยวดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาอีกนะครับผมกับเนื้อคู่ของคุณที่คุณจะได้เจอสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกปั่นป่วนนะครับผมรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกแบบว่าอะไรนักหนากับชีวิตคุณนะบางทีคุณจะรู้สึกเหมือนเหนื่อยกับเขามากพอสมควรนะแต่คุณก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าเขาก็เป็นคนที่คุณอาจจะตัดไม่ขาดจากชีวิตนะครับผมน่าจะเป็นคนที่อาจจะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณในช่วงปลายปีและอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณในระยะยาวก็เป็นไปได้นะครับผมกับคนคนนี้นะที่อาจจะมีเรื่องแบบว่าเรื่องหึงเรื่องหวงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหึงเขาหรือฝ่ายเขาหึงคุณหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่คุณจะมีเรื่องที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนกับเขาไม่น้อยเพราะท่าทางแล้วเนี่ยเนื้อคู่ของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยังไงครับเขาหึงคุณนะแต่บางทีเนี่ยคุณเนี่ยห้ามไปยุ่งเรื่องของเขานะห้ามไปหึงเขานะผม เป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะตามจิกค่อนข้างจะตามวุ่นวายแต่กลับกันเหมือนกันนะครับผมเพราะเขาพูดตรงๆนะครับผมก็มีความแบบว่าเหมือนกับเห็นแก่ตัวมากพอสมควรนะมันเหมือนว่าเรื่องของคุณเนี่ยเขาพร้อมจะตามยุ่งเขาพร้อมจะตามอะไรทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณล้าเลยนะครับผมแต่เวลาเขาดีเขาก็ดีใจหายนะคนคนนี้นะครับผมว่าเวลาเขาดีเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็มีความรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยเขาดูแลคุณเป็นอย่างดีเขามีความอบอุ่นเขามีความรู้สึกดีๆเขาเหมือนกับว่ารักครอบครัวดูแลครอบครัวแต่เวลาที่เขาจะร้ายขึ้นมานะครับผมเวลาที่เขาจะตามจิกเวลาที่เขาจะวุ่นวายกับคุณขึ้นมาคุณก็สร้างความปวดหัวสร้างความปวดประสาทให้คุณไม่ใช่น้อยนะครับผมโดยเฉพาะเป็นเรื่องของนิสัยเรื่องของอารมณ์เขานี่แหละครับผมที่เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาที่เขาคิดอะไรฟุ้งซ่านขึ้นมานะครับผมเขาจะไม่หยุดนะครับผมซึ่งตรงนี้แหละครับที่คุณก็รู้สึกเหมือนว่าคุณเหนื่อยนะคุณเหนื่อยคุณรู้สึกเครียดรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบปวดหัวกับสิ่งที่เขาเป็นเหมือนกันนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่คุณขาดไม่ได้ในชีวิตนะครับผมและอาจจะเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่ให้คุณระยะยาวนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขนะคุณจะมีความรู้สึกถึงความอบอุ่นรู้สึกถึงความแบบว่าหันไปทางไหนก็เจอแต่เขาแล้วผมว่าเพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้ความใส่ใจกับคุณมากๆนะไม่ว่าคุณจะเจอเขาแล้วหรือยังไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแต่ว่าปัญหาที่คุณจะเจอเรื่องความหึงหวงโดยเฉพาะน่าจะเป็นฝั่งเขานะครับผม ไม่น่าจะเป็นฝั่งคุณเพราะว่าดูท่าทางฝั่งคุณเนี่ยเป็นฝ่ายเครียดซะมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝั่งของเขานะครับผมน่าจะเป็นฝ่ายที่คอยหาเรื่องคอยตามราวีคุณไม่ใช่น้อยแต่โดยรวมๆคุณจะรู้สึกถึงความรักความอบอุ่นที่เขามีนะครับผมแล้วข้อดีของเขาก็คือคุณหันไปทางไหนคุณได้เจอเขาแน่นอนนะครับผมกับคนคนนี้นะกับคนที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของคุณสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมอาจจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตนะครับผมแล้วก็จะทำให้คุณทั้งสุขทั้งทุกข์ในเวลาเดียวกันแต่โดยรวมๆคุณจะมีความรู้สึกมีความสุขมากกว่านะครับผมเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยอาจถึงแม้เขาจะวุ่นวายขี้หึงขี้ระแวงชอบคิดมากเพราะในบางคู่เนี่ยอาจจะอยู่ไกลกันนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยทอดทิ้งคุณไปไหนนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะปลงกับเรื่องของเขาไม่ใช่น้อยนะว่าในบางคนอาจจะอยู่ในแดนไกลก็ได้นะครับผมเพราะมีไพ่ของตัว6ดาบขึ้นมาด้วยนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณขาดจากชีวิตไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับเนื้อคู่ของคุณที่จะได้เจอในช่วงปลายปี 2564 นี้หรือในบางคนอาจจะกำลังเจออยู่ก็เป็นไปได้แล้วผมว่าคุณจะเจอกับหนุ่มหรือสาวที่ค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะแคร์คุณมากๆค่อนข้างที่จะไม่ทอดทิ้งคุณไปไหนแต่ก็จะมีข้อเสียที่เป็นคนที่ขี้หึงมากด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมไม่ว่าคุณจะเจอเขาแล้วหรือยังไม่เจอไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายในเรื่องของเนื้อคู่ที่คุณจะได้เจอของชาวราศีเมษเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและถ้าสำหรับท่านใดที่ชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและถ้าท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ